นอนเถอะลูก แม่ง่วงแล้ว บ้านไหนเจ้าตัวเล็กไม่ยอมนอนบ้างคะ อยากรู้ไหมว่าสาเหตุเกิดจากอะไร มาดูกันค่ะ และอย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ไม่เจ็บไม่จนทุกท่านเลยค่ะ แม่ทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย กังวลว่าลูกจะพัฒนาการไม่ดี มาดูกันเลยว่าทำไมเจ้าตัวเล็กถึงไม่ยอมนอน หนึ่ง ลูกกินนมบ่อยเกินไป คนเรามีนาฬิกาชีวิตมาตั้งแต่เกิดค่ะ หากคุณแม่ให้ลูกน้อยกินนมบ่อยเกินไปในช่วงกลางวัน ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือทุกครั้งที่ลูกร้อง ลูกจึงชินกับการกินนมแบบนี้ กลางคืนจึงตื่นขึ้นมาร้องบ่อย เพื่อกินนมเหมือนตอนกลางวันนั่นเอง สอง ลูกกินนมมากเกินไป ข้อนี้ก็เกิดจากการให้นมบ่อยเช่นกันค่ะ แต่ในที่นี้คือลูกได้รับปริมาณนมมากกว่าความต้องการ เกิดการอึดอัด แน่นท้อง นอนหลับไม่สนิท นอนมีเสียงคลืดคลาดในลำคอ มีอาเจียนหรือว่าแหวะนม ให้จำกัดปริมาณนมที่ลูกกิน จะนอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ สาม สภาพแวดล้อมไม่ดี ลูกจะนอนหลับได้อย่างดีคือสภาพแวดล้อมต้องสงบและผ่อนคลาย ไม่มีเสียงดังรบกวน ไม่ร้อนเกินไปจนลูกมีเหงื่อออก และไม่หนาวเกินไป เปิดไฟสลัวเมื่อลูกหลับแล้วค่อยหรี่ไฟลง เด็กบางคนอาจสบายใจกว่าหากมีไฟสลัวสลัวเปิดอยู่ เด็กบางคนนอนหลับไม่สนิทหากห้องไม่มืดพอ ดังนั้นสังเกตนิสัยลูกก่อนปิดไฟนะคะ สี่ ลูกไม่สบาย ตรวจเช็คให้ดี หากทารกไม่ยอมนอนเพราะว่าไม่สบาย มีไข้หรือมีอาการโคลิกจะได้รักษาอย่างถูกจุด บางครั้งลูกนอนไม่หลับอาจมีสาเหตุจากอาการไม่สบายตัว ปวดท้อง ท้องอืด แพ้นม หรือร่างกายย่อยน้ำตาลแลคโตสได้ไม่ดีเท่าที่ควร ควรเปลี่ยนสูตรนมนะคะ ห้า ลูกห่วงเล่นไม่ยอมนอน เคยเจอไหมคะ ลูกยิ้มตาแป๋ว ชวนแม่เล่นทั้งคืน อุ้มเข้าที่นอนก็ไม่ยอม เกิดจากการที่ก่อนถึงเวลานอน ลูกได้รับการกระตุ้นมากเกินไป สนุกตื่นเต้นมากเกินไป จนมีผลต่อการนอนหลับ ลองเปลี่ยนเป็นตอนเย็นๆเล่นกับลูก และ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอน อ่านนิทานให้ฟังสบายๆจะช่วยได้ค่ะ หก ลูกกลัว เพราะความกลัวอาจทำให้ทารกไม่ยอมนอน โดยเฉพาะหากเขาตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอใครเลย ก็อาจทำให้ยิ่งร้องไห้งอแงได้ ดังนั้นให้คุณพ่อคุณแม่มีปฏิกิริยากับลูกทันทีเมื่อตื่น เช่น ลูบหลังเบาๆ ลูบหัว โอบกอด จะทำให้ลูกสบายใจไม่ร้องไห้ และหลับต่อได้ไว เจ้าตัวเล็กของคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมนอนเพราะอะไรกันบ้างคะ แวะมาเล่าให้แอดมินและคุณแม่ท่านอื่นๆฟังกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ สุขภาพลูกต้องมาก่อน เรื่องพักผ่อนจึงสำคัญ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร